สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับ ก็พบกันประจำเช่นเคยนะฮะสำหรับการหาแนวทางฮานอยนะ ก็เช้านี้วัน พุธที่สามนะครับพุธที่สามนะฮะกับบรรยากาศ ก็ตอนเช้าก็เย็นดีนะครับเย็นสบายดีนะ แต่กลางวันน่าจะร้อนนะครับวันนี้นะฮะ นะครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหาเว็บแทงหวยที่ไว้ใจได้นะครับ ให้ก็แอดไปที่นี่เลยนะครับ แอดหวยเก้าห้าสองนะครับ ส่วนรายละเอียด อยู่ใต้คลิปนะฮะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะฮะ นะครับแอดหวยเก้าห้าสองนะครับ โอเคเรามาดูผลของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนะฮะ เลขที่ออกเจ็ดห้าเก้าสามสองนะครับออกสามสองสองครั้งนะฮะ เจ็ดห้าเก้านะสี่แปดเจ็ดก็มีเลขเจ็ดติดมาหนึ่งนะครับอยู่หลัก หลักร้อยนะครับเลขเจ็ดนะ สูตรเก่าเข้าที่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายสองวันแล้วนะฮะสองสองเป็นสามสองนะครับวิ่งบนเลขเจ็ดนะฮะเลขเจ็ดหมายล่างไม่เข้ารูดก็เลขสามนะครับ มาฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับ สามเจ็ดเก้าห้า สองนะฮะ อ่ะรวมกันก็ได้เลขสองหนึ่งตัวนะ รวมกันก็เป็นเจ็ดห้าเก้าได้นะครับสามตัวนะฮะ โอเคไปดู ผลเข้าหลุดกันนะครับ เจ็บจอนะเมื่อวาน อ่าเริ่มที่นอย พิเศษก่อนนะศูนย์สี่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ห้าสี่นะครับ ศูนย์สี่ตรงนี้เลยเนี่ย ส่วนห้าสี่ ไม่มีนะ ไม่มีนะฮะ <coughs> เจ็ดห้าเก้าสามสองนะครับสามสองตรงนี้นะ สามสอง ห้าเก้านะฮะ ห้าเก้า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  ไม่มีเลยนะครับ หกสี่ศูนย์สามสองนะครับก็สามสองอีกครั้งหนึ่งนะครับ หกสี่ศูนย์อยู่ตรงนี้อีกแล้วก็มาตรงนี้เลยครับเนี่ย สามตัวตรงตรงนี้เลยครับ หกสี่ศูนย์นะฮะ ตัวเดียวตัวตัวเดียวกันเลยนะฮะ สี่ศูนย์นะอันนี้ศูนย์สี่ศูนย์หกสี่ศูนย์นะครับส่วนชุด ขยันเมื่อวานเด่นไปที่ศูนย์และสี่นะครับก็เข้าคู่ตรงนี้นะครับ ศูนย์สี่นะฮะ สามสองห้าเก้า สี่ศูนย์อีกทีหนึ่งเป็นหกสี่ศูนย์นะครับ สี่หกศูนย์นะครับ ก็เข้าเป็นหนึ่งและสองนะฮะหนึ่งและสองนะฮะ <coughs> สังเกตแถวนี้เมื่อวานเขาหลุดนะวันนี้เขาจะมานะวันนี้น่าจะเดินได้อีกนะครับ ทางด่วนนะฮะทางด่วนนะฮะ โอเคไปดูของวันนี้กันนะครับ ของวันนี้กันนะครับ เจ็ดห้าเก้านะครับ เจ็ด เจ็ดแปด ห้าสิบหก ห้าสองสิบ เก้าแปดเจ็ดสิบสองนะครับ หกศูนย์สองสองตัวก็คือ หกสองนั่นเองนะครับหกสองครับ ห้าหนึ่งเจ็ดหกศูนย์สองนะห้าหนึ่งเจ็ดหกศูนย์สอง เลข ไม่ชนกันเรียงมาทั้งหมดเลยนะครับ หก แปด สามหกสองนะครับ สี่หนึ่งเก้าแปด ห้าศูนย์เจ็ด สองตัวก็ห้าเจ็ดนั่นเองนะครับ ห้าเจ็ดนะฮะ อันนี้หกศูนย์สอง ห้าศูนย์เจ็ดนะ ขึ้นลงหกสาม หกสี่ เจ็ดสอง แปดสอง หกหนึ่งหกศูนย์ ห้าสองสี่สองนะครับ ห้าแปด ห้าเก้านะครับ หกเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับ ห้าหก ห้าห้านะฮะ สี่เจ็ดและก็ สามเจ็ดนะครับ ตัวชนนะฮะ เจ็ดเจ็ด หกเจ็ดห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดห้าหก ห้าห้าสี่เจ็ดสามเจ็ด ไม่ชนนะฮะไม่ชนนะครับ ห้าห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะที่เป็น เลขเบิ้ลนะครับ ที่เป็นเลขเบิ้ลนะฮะ นะไปต่อที่หมายล่างนะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสามห้านะครับ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้านะครับ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้านะครับ หนึ่งสามหนึ่งห้าและก็ สามห้านะมาดูทางด่วนนะ สี่เจ็ด สี่แปดสี่หนึ่ง สี่สามแล้วก็ สี่ห้านะครับ <coughs> เอาดูตัวชนกันบ้างนะครับ แปดสองเจ็ดสองนะครับ หกสี่ หกสามหกสอง หกหนึ่งหกศูนย์ห้าสองสี่สองนะครับ เจ็ดเจ็ดหกเจ็ด ห้าเก้าห้าแปดแปดห้านะฮะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะตรงกลางนะครับ ห้าหก ห้าห้า สี่เจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนะ นะครับชนกัน เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดห้าแล้วก็ สี่เจ็ดนะครับ เอาไปต่อที่พระเอกนะครับ ห้าหก สองสี่ห้าหกนะ สอง สอง สี่สี่สี่ ถ้าเด่นสี่ก็มานี่เลยนะฮะห้าห้า หก ไม่มีเด่นสี่นะครับ เลขเจ็ดนะ เลขแปด เลขหนึ่ง เลขสามแล้วก็เลขห้านะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสองสี่ครบอันนี้ที่ไม่ชนนะ ดูเมื่อวานเลขชนไม่มีตอนนี้ไม่เข้า หกสามตัวเดียวนะ จับคู่นะครับสองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปดสองหนึ่งนะครับ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่สี่หนึ่งนะครับ ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าหนึ่งแล้วก็ แปดหนึ่งนะครับ เอาดูตัวชนนะสองสี่นะครับ สี่สองสองสี่ไม่มีสองห้า สองห้าตรงนี้นะฮะ สองเจ็ด เจ็ดสองนะครับ สองแปดแปดสองนะครับ สองหนึ่งไม่เจอสี่ห้า ตรงนี้นะ สี่เจ็ด ชนเยอะนะฮะ สี่แปด สี่หนึ่ง เหลือสี่สามตัวเดียว ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับ ห้าแปดแปดห้าแล้วก็ห้าหนึ่งนะฮะ แปดหนึ่งด้วยนะครับห้าหนึ่งแปดหนึ่ง ถ้าสีก็ชี้ไปนี้เลยครับเนี่ย ถ้ามาแนวเลขสี่นะ ฉะนั้นตัวนี้ก็จะลงตรงนี้ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าแปด นะครับ ก็เหลือ เจ็ดสาม นะครับ ที่ไม่ได้ชน หนักนะฮะ ชนเบานะ เจ็ดสาม ตรงนี้นะครับ ดูเลขวิ่งนะครับ ต้องกดไว้นะ เดี๋ยวมัน สมุดมันเด้งนะฮะ เลขเจ็ดมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขห้า หนึ่ง สอง สาม นะครับ เลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขเก้า หนึ่ง เลขเจ็ดไปแล้ว เลขหก เลขหกมีหนึ่ง สองนะฮะ เลขสองไปแล้ว เลขเจ็ดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เจ็ดสี่สองนะ เจ็ด รวมกันได้หมดเลยนะครับ ชุดนี้นะ จะไปมีกันได้เป็นสามตัวเลยนะครับ โอเค สำหรับชุด <coughs> ชุดใหญ่นะ ไปดูชุดขยันบ้างนะครับ ชุดขยันนะครับ นี่เด่นสี่นะ สี่ก็นี่ครับ สี่ เด่นสุดก็สี่เจ็ดนะครับ สี่เจ็ดกับสี่ห้านะ ที่มีอยู่ในนี้ด้วยนะฮะ ชุดขยันนะ สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม ห้า อันนี้ สองนะ สี่เจ็ด สี่แปด สี่หนึ่งนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งนะ กลุ่มที่สอง สามห้า สามสอง ห้าสอง นะครับ สี่สาม สี่ห้า สี่สอง นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสอง นะครับ แปดสาม แปดห้า แปดสอง นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งห้า และก็หนึ่งสอง นะ ทั้งหมดทั้งมวล ยี่สิบเอ็ด ตัวนะ ชุดขยันนะครับ อ่า ทั้งหมดนะ เด่นก็คือ เจ็ด สี่ สอง นะครับ เราไปครอบเอาที่มี เจ็ด สี่ สอง นะ ที่เจ็ดก่อนนะครับ สี่ เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง น่าจะเยอะครับวันนี้ เจ็ด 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 นะฮะ เลขสี่ก็มี สี่ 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 นะครับ เลขสองก็มี สาม สอง ห้า สอง นะครับ เหลือแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่มีเลขห้า นะฮะ เหลือแค่นั้นเองนะครับ ทั้งหมดก็ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ สาม สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตัวนะครับ ส่วนสามตัวนะที่จะจับได้นะถ้าอยู่ในเวิร์กนี้นะครับ สี่เจ็ด สาม สี่เจ็ดแปด ให้ไปด้วยนะครับสี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ